เทคนิคเวลาตอนแกะนะคะ เราจะไม่เอามีดฝังลึกนะ แล้วก็สกอตเทปตรงข้างๆนี้นะคะ กรุ๊บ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 หนึ่งอัน คืออะไรเวะ อืม มองเห็นไหมอ่ะ สงสัยต้องใช้แว่นขยาย ค่อยๆนะคะ ยกเพเยอขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ ตุ่มตุ่มตุ่ม เฮ้ย อ้าว คืออะไรอ่ะ งานงอก เอาแล้ว แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปโทรหาร้านค้าก่อน